ใบเตยอวดภาพอัลตร้าซาวด์น้องเวทมนต์กรี๊ดจมูกโด่งมาแต่ไกลตื่นเต้นอยากเห็นหน้า ตั้งท้องได้หกเดือนกว่าแล้วครับสำหรับว่าที่คุณแม่สุดแซ่บอย่างสาวใบเตยอาร์สยาม โดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวนะครับได้อวดภาพอัลตร้าซาวด์น้องเวทมนต์ลูกสาวในท้องแบบชัดๆชนิดที่การันตีความสวยมาตั้งแต่อยู่ในท้องได้เลยครับ ทางนี้สาวใบเตยนะครับโพสต์รูปผ่าน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความครับว่า ลูกสาวยอมให้เห็นหน้าแล้วจมูกโด่งมาแต่ไกลปากกระจับเหมือนป้าแมนเดียหัวสวยด้วยค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแม่ใบอยากเห็นหน้าหนูไม่ไหวแล้วแฮชแท็กเลื่อนดูภาพเพิ่มเติมส่วนหลายคนนั้นก็ลงความเห็นว่าในส่วนของโครงสร้างใบหน้านั้นคล้ายกับคุณพ่อมากๆทำเอายิ้มแก้มปริกันไปเลยครับงานนี้ออร่าความสวยมีมาตั้งแต่อยู่ในท้องเลยทีเดียวแบบนี้ครับจะไม่ให้คุณพ่อก็ห่วงได้ยังไงล่ะเนาะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ